สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทำกินเองก็ได้นะ โอเค ซึ่งทำกินเองก็ได้นะ EP นี้เราจะเปิดเหม่ง <laughs> ไม่ใช่ มันสืบเนื่องมาจากว่าเราแต่งหน้าแล้วไง คือใส่แต่งหน้าแล้ว แล้วก็ใส่ก็เลยทำการอัดคลิปไปเลยนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าคือ ทำคลิปไปเรื่อยๆอะจนมันตัดไม่ทัน แล้วถ่ายทำกินเองก็ได้นะ บ่อยมาก ช่วงนี้บ่อยกว่า Wares Sine เบเกอรี่นะจ๊ะ เอาละคลิปนี้นะคะทำกินเองก็ได้นะเนี่ยจะพาทุกคนไปทำเมนูข้าวมันคอหมูทอด เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่ว เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว ซึ่งเมนูนี้นะคะทรายเห็นจากใน ต๊อกต๊อกนั่นเอง แล้วทรายก็เลยอยากจะกินบ้าง คือเรื่องเนี้ยกลืนน้ำลายเลยเห็นปะคือเรื่องเนี้ยมันเกิดจากว่าเมื่อวานอะกินข้าวใช่ไหมทุกคน แล้วก็เล่นต๊อกต๊อกไปด้วย แล้วก็เลื่อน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 ไถฟีดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเจอข้าวมันคอหมูทอด เสิร์ฟกับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยค่ะ อร่อยอะ คือดูมันน่ากินอะ มันเยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าหิวอยากกินของทอด ก็เลยคุยกับแม่ว่า เราจะทำเมนูนี้กันดีไหม เพราะว่าเบื่อข้าวมันไก่แล้ว ก็จะเป็นครั้งแรกสำหรับการทำเมนูข้าวมันไก่ทอดนะคะ โดยฝีมือแม่อีฉัน เราจะไปดูกันนะจ๊ะว่ามันจะสำเร็จสำรวง แล้วมันจะกินได้ไหมหน่าอ๋อเจ้า ก่อนจะไปดูนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอทรายเป็นครั้งแรกนะคะ ติดตามช่อง Wares Sine ไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ และถ้าเกิดว่าใครดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Wares Sine Baking Studio ด้วยแล้วกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้นะคะ คือหัวจะเปิดเหม่งนิดนึง อาจจะมีแสงส่องเข้าไปที่หน้าจอ ไม่ต้องตกใจแสงมันไม่ได้โอเวอร์ อันนี้คือหน้าผากดิฉันเองค่ะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องครัวกันดีกว่านะคะ แล้วก็ทรายไม่แน่ใจว่าถ่ายคลิปอะทรายจะได้มาชิมให้ทุกคนดูไหม ประมาณนี้ละกัน คิดว่า เสร็จงานเราก็น่าจะกินเลยอะทุกคน ก็อาจจะมาเจอกันถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งละกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วข้ามไปเลยจ้า
ไปจะเริ่มต้นคือเจียวกระเทียมก่อน เสียงตอนนี้คือไม่ไหวนะทุกคน ไซไม่สบายนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถ่ายก่อนหน้านั้นนะ ไซจะผัดกระเทียมกับน้ำมันนะคะเลยเสร็จแล้วจะใส่ข้าวลงไปแล้วเดี๋ยวเราเอาไปหุงกันจ้า
วิธีการแรกคือเอากระเทียมผัด กับข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปหุงข้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหม้อมาหุงข้าว เฮ้ เอาข้าวใส่หม้อหุงข้าวนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาหมาทอด เฮ้ เอาหมูทอด ซึ่งตอนที่ทอดหมูก็คือ เราหมักก่อนใช่ไหมหมูอ่ะ ตอนทอดหมูคือเราจะหนี เพราะว่ามันจะกระเด็นกระดอน เดี๋ยวหน้ามันจะเปลี่ยนสี ยอก เดี๋ยวเราดูหมูทอดกันเลยดีกว่า เราจะข้ามไปเลยจ้ะ ระหว่างรอน้ำมันร้อนนะจ๊ะ เสียงมันอาจจะได้ยินไม่ชัดเพราะว่าเครื่องไอเนี้ย เครื่องดูดควันมันดังทุกคน แล้วก็อย่าดราม่าน้ำมันนะ เพราะว่าเพิ่งใช้แค่2ครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่2นะจ๊ะ ก็จะทิ้ง เดี๋ยวไปดูหมูทอด คอหมูทอดกันเลยดีกว่าจ้า
น้ำจิ้มแจ่วง่ายมากทุกคนมีพริกป่น น้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชี หรือว่าใครชอบหอมแดงก็ใส่หอมแดงได้นะจ๊ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ ระหว่างรอหมูนะจ๊ะ รอหมูให้เขา สุกทั่วทั่วกันน้ำจิ้มแจ่วก็ คือ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มีหน้าที่คือนอนรอกิน <laughs> ประมาณหนึ่ง ประมาณ1เซนเลยปะ คือแบบ นอนรอกินข้าว เดี๋ยวจะมีข้าวมาเสิร์ฟถึงหน้าประตูบ้าน หน้าประตูห้อง ไม่ใช่ ตอนนี้นะคะ ทอดหมูอยู่ แล้วเดี๋ยวก็ พักผ่อนสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าข้างล่างคือครัวคือร้อนมาก ก็จะรอให้หมูสุกนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตสวยๆ พร้อมกินกันเลยค่ะ ข้ามไปเลยจ้า ระหว่างที่เรากำลังนอนรอ ข้าว คอหมูทอด เอ้ย ข้าวเลยนะ ข้าวมันคอหมูทอด เห็นอะไรไหมทุกคน สีขาวๆอันนั้น ไม่ใช่หมอนอิงแต่อย่างใดนะจ๊ะ คือต้นหอม นี่ หนู คือนางไม่คุยด้วยทุกคน นางแบบนางง่วง เวลานี้คือฉันอยากจะนอน <laughs> ลิ้นเริ่มพัน ก็ใช้เวลาในการทอดหมูอะประมาณ เห็นแม่บอกว่ามันนานทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง คือหลับได้ ลงไปถึงก็คือกินได้เลย ประมาณนี้ โอเค ก็จะนอนรอต่อไปนะจ๊ะ ซึ่งไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน เพราะปกติแล้วเนี่ยจะทำงานตลอดเว ซึ่งตอนนี้ก็คือ งีบดีกว่า น่าจะเป็น <laughs> กล้องเริ่มสั่น งีบดีกว่า น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดของการพักผ่อนจ้ะ โอเค เดี๋ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะจะไปอินเสิร์ตให้ดูแล้วกัน ซึ่งตอนนี้คือแบบง่วงอะรู้สึกว่าอยากนอนสักนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก็ข้ามไปตอนที่กินข้าวเลยนะคะ ข้ามไปเลยจ้า โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ดูจากสีปาก อิ่มจริงจังมาก อร่อยมากนะคะ ลองไปทำตามดูนะจ๊ะสำหรับเมนูข้าวมันคอหมูทอดกับทำกินเองก็ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะ <laughs> มันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าคืออยากทำอยากถ่ายแล้วก็อยากกินก็เลยทำทุกอย่างไปพร้อมกันหมด ถ้าเกิดว่าเล่าเรื่องแล้วมันวนไปวนมาวนมาวนไปอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษด้วยนะจ๊ะกับทำกินเองก็ได้นะ EP นี้ โอเคไหม โอเคค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ใส่ด้วยนะคะ แล้วฝากติดตามช่องทางอื่นๆ ทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio Waresine Bakery Cafe and Shop และ TikTok IG Line Boom Waresine ค่ะ ก็จะมีอะไรดีๆ เด็ดๆ ที่นั่นก็ไปกดติดตามกันไว้ก่อนละกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนทำขนมนะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลย ขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีนะคะ ก็เข้ามาเรียนทำขนมออนไลน์ฟรีกับสายได้เลยนะจ๊ะสายให้เป็นของขวัญละกันสำหรับทุกๆคนที่ติดตามสายนะคะ และอยากทำขนม โอเคไหมโอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะ หวังว่าเมนูนี้จะเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดที่หลายๆคนก็นำไปทำกินเองก็ได้นะที่บ้านแล้วกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ง่วงนอนแล้วก็อิ่มมาก และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass DJ.